นางสาววิภาวินีบุญมา รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ 2565 ในครั้งนี้ค่ะ สำหรับผู้เข้าร่วมในครั้งนี้เป็นเด็กสภาเด็กและเยาวชนในระดับอำเภอค่ะ เป็นการเข้าร่วมโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพ นายปริญญามอนเก่า ที่ปรึกษาคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยค่ะ นางสาวอริสราประเทศไทยค่ะ นายภานุพงษ์แก้ววิเศษโฮม ประธานสภาประกอบกิจ ผู้บริหารสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราชกรรับเชิญในโครงการนี้ด้วยค่ะ สมควรแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
การจังหวัดศรีสะเกษที่เคารพกระผมนายณัฐวุฒิ วงษ์จันทร์ รองประ ในนามตัวแทนผู้จัดและผู้เข้าร่วมการอบรม ต้องขอขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการปิดอบรม และมอบว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในขณะ
8 อำเภอราศีสไลยค่ะ บัวศรีค่ะ
เสริมนะครับในทักษะ แล้วก็
อบรมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับสำคัญนะครับเพราะว่า เป็นนครราชสีมานะครับแล้วก็ ทางรองประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษ
สองช่องเฮ้ เป็นภาพนิ่งที่มีเสียงนะคะ
จริงๆก็จะเป็นทีมงานนะครับเป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอมานะครับก็ส่วนหนึ่งก็ เราก็จะ เพิ่มศักยภาพของทีมงานตัวนี้แหละ ที่จะไปเสริม ในการที่จะไปสร้างทีมงานในระดับอำเภอในระดับตำบลเนี่ยให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็สร้างเครือข่าย นะครับในทีมงานของสภาเด็กและเยาวชนนะครับเพื่อที่จะให้ ดึงทีมงานให้เข้ามาเป็นเครือข่ายมากๆนะครับแล้วก็ ขับเคลื่อนในบทบาทของสภาเด็กและเยาวชนนะครับในการที่จะทำหน้าที่ นะครับในการดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามาเสริมแล้วก็มาเติมเต็มให้กับเด็กๆนะครับในที่เป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอเข้ามา